งวดที่แล้วคือบอกเขาถือคักแท้คือบ่มาบอกในงวดที่แล้ว
จนเลี้ยงเนื้อย่างบ่ โอ
อืม
้
ถือถือตัวใดมาหัน
เก้าอิหยังลูกหนึ่ง
เก้าห้า
เก้าห้าติ
เออเก้าห้าเต็มๆแล้วเขาได้
โอ้
อืม
บอกเขาน่ะ
จ้าได้เจ็ดหมื่นบ่
โอ้
โอ้
เจ็ดหมื่นกว่านี่แหละน้องสาวได้
โอ้
น้องสาวได้
โอ
จ้า
แตกจนจน
เขา
้
เบิดบ้าน
ก็ซื้อส่งซื้อเสียให้ใจนั่นละ
เอ้า
โรงเรียน
อ่า
อืม
ทีนี้
แม่ตุ่มเพิ่นบ่ซื้อเลย
ขออนุญาตถามเจ๊ตุ้มเนาะ
อืมบ่มีเงินซื้อดอกค่ะ
ขออนุญาตถามเจ๊ตุ้มว่าสถานที่แห่งนี้นี่คือสมัยก่อนเจ๊ตุ้มรู้จัก
จ้า
แต่ก่อนเด็กๆเคยมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่นี่
จ้าแม่นแม่น
โอ้เจ้า
มีคนผูกคอตายด้วยป่ะครับ
แม่นปะ มีค่ะ
เจ้าหูจักแถวนี่
งูดีคือหยัง
อุ้ย
โอ
เนี่ยมันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอ้ยู่แถวนี้
เว้าให้ฟังแหน่บาดเป็นจังไดแต่กี้แต่เก่า
แต่กี้อีเจ้า ตายอีเจ้ามักมาฟังลำโพงนำหยังเฮ็ดอันนี้แหมตุ้มน้อยแหม
ตุ่มน้อย
เออเออเออ
จ้า
อยู่ตรงเนี้ยนะ
อยู่แถวนี้แหล้ว
โอ
คักๆเลยแหล้ว
้
ขนคิงลูกบาดนี่ผู้ค่ะ
มา เลี้ยงงัวเด้มื้อเช้าก็มาขวยกุจีแล้วมาเก็บดอกแค่ป่าพร้อมพุ่นน่ะ
เป็นป้าติแต่กี้
อืม
จ้าโอ้ยมันเป็นป่าเตอสิบ่ได้แปลนแบบนี้เฮ็ดหลายก็ดอก
โอ
อื้
เอา
ก่อหน่อไม้นี่หลายคือหยังก่อไผ่นี่หลายโพดก่อ
ม
เอา
ไผ่เดี๋ยวมีเฮานี่ธรรมดาเฮานี่
แล้วแล้วที่ว่าเขาผูกคอตายเขาผูกคอตายตรงไหนเนี่ย
มีอยู่ถัดไปนี่ก็จ้ะ
โอ
ถัดไปป้ระมาณ
มีผูกคอ
ถัดไป
กิโลประมาณ
ตายอีก
แล้วก็ต้นโพธิ์นั่นก็แม่นตัวหั่น
ห้าร้อยเมตรนี่บ่
อ๋อใกล้ๆแล้วเนี่
อืม
โอ
ย
ของยาย้นางลงไปหั่นน่ะแม่นตัวหั่น
โอ
เขาผูกข้อตายใช่
้
เออหม้องนั้นพวกกกอกบัดนี้เจ้าขากันเจ้าฟังกัน
โอ
กับ
อืม
้
พ่อแม่ยายนางหั่นล่ะไอ้เจ้าฟังข้านั่นแหม
อื
จะโดนแล้วมันบ่ได้
ม
จ้าเจ้าโดนแนวนี่เจ้า
อ๋อ เคยเห็นผีบ่บัดนี้มาเนี่ย
ก็สั่นกกกอกใส่อยู่หั่นแหล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่กี้บ่พากันกล้าเข้าใกล้เด้
เออ
อืม
ต้นโพธิ์นั่น
โอ้ยกังเว้นน่ะสั้นกกไม่ใส่อ่ะ
คือกัน ว้าย ใส่อีหลีนั่นแหล้ว
ห่วยมาสร้างว่าแต่สิ
อาเยคำศรีนี่
อืม
ตันใส่อีหลีนั่นแหล้วพากันพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเปิดวิทยุนี่พากันพิมพ์ฮอดวิทยุเบิดแล้ว วิทยุธานินทร์แต่กี้
เออ
แม่น
โอ้ป่านนั้นแล่นป่าลาบเลยติ
ใหญ่มาแต่อยู่นี่ติว้าย เกิดมากล้าเพิ่นกำลังสิพากันนั่นโซกเล็กบักฮุงเนาะ
อืม
เออ
บ่มีครบมีหยังเศร้าเอาตามที่มาตาบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจุ่มกันสมัยแต่กี้
เออ อืม
โอ้ย
สั่นงอกๆไปเลยต้นไม้
ตันลมก็บ่มีจักเม็ดเนาะ
อืม
เอ้าบ้านนี้เขาว่าเขามาเลี้ยงงัวงัวเสียอยู่นี่อีหลีบ่
แม่นงัวเสียอยู่นี่งัวเสียอยู่นี่ก็มาบ่นมาบาอยู่นี่ล่ะ
เสียแบบใด เออ
มักหักไม้อันนี้นี่ให้หมอสู่หมอม้อยจะมาปู่สู้เราเสียแล้ววะ
อืม
ก็ได้เด้ล่ะ ไปตรงทางคุณเด้อทิศเหนือทิศใต้ที่เพิ่นบอกก็เป๊ะเลยล่ะ
โอ
อืม
เจ้าออก้เด้อช่วงนั้นยังเก้าโมงจึงสิพ้อเลยก็แม่นนี่แหละว่างัวยายเสียก็แม่น
อืม
งัวแม่ยายอยู่เรือนน่ะ เสียก็ได้ไปบนไปกล่าวบ่บอกอยู่นี่ล่ะ
โอ
โอ้งัว
เพิ่นก็เปิด
้
งัวแม่ของพี่ตุ้มเนี่ย
น่ะ อืม
มาขออยู่เนี่ย โอ้
เอาอีหลี
หักไหม
ถึงว่าเพื่อนให้เลข
บอกเลย
ถามว่าเปรียวไปหยัง
แม่นเนาะ
บาย ถามเลขที่หยัง
ที่เจ้าหักไม้เบิ่งหม้อแม่อ้าย
เออเออเออ
บัดนี้ เอ้า ก็ไปอีหลีกับพ่ออีหลีผู้ขาพ่อก่อนหมู่เลย
อืม
ก็เปิดทางอยู่ใกล้ๆนี่มันเป็นหนึ่งนี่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 ตึ้งๆนี่
อืม
อืออันนั้น ก็แม่นอีหลีเก้าโมงค่อยออกเด้อซั่น
พ่ออีหลี
พ่อแล้วนะกล้วยยายแม่ใหญ่เสีย
อืม
โอ
เขามาเอาเลขเขาก็มาเอาอยู่นี่
้
มาอยู่นี่ล่ะนี่คักคือหยังซั่น
คือกัน อืม
นี่ล่ะคักนี่ นี่หม้องเก่าจนโพ้นสมัยตะกี้
คือเจ๊ตุ่มนี่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้
โอ้ยเลี้ยงได้ทำไอ้ตาลิตา
ตลอด
มาขอเลขก็มาขอแถวนี้ไหม
แม่น
โอ้เจ๊ตุ้มมาขอแถวนี้
แม่น
เพิ่นมักเลข
งวดเมื่อกี้ถูกไปเจ็ดหมื่น
จ้า
โอ้
งวดนี้ได้ตัวใดล่ะเจ๊ตุ่ม
เออ
เจ๊ตุ้มก็ได้อยังงั้นเก้าเจ็ดแล้วก็เอียงอีก อืมแปดห้า
เก้าเจ็ดกับแปดห้า
จ้า
มาขอวันไหนเมื่อคืน
เมื่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไว้เด้อ
เออ
เออ
เยียขาดโค้มกันท่วงมันมันนี่กันวันนี้แล้วก็เอานี่ฟาดมัน
อืม
อืม
มันออกมันนั่นมันมาวันที่สิบห้า
อืม
สิบห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าซื้อไว้ในเด้อ
หาหนึ่งหนึ่งห้า
อื
จ้า
ม
มาตั้งที่ถือโลด
แม่น
หาหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็เก้าเจ็ดกับแปดห้าบ่
จ้า จ้า จ้า
คือแม่ตุ่มเพิ่นมาขออยู่น้ำปูนี่ล่ะ ขอเมื่อกี้เลยแมันบ่ค่ะ
แม่น
โอ้
อื
สาธุ
มเพิ่นไปขอมาสาธุให้
ขอล่าสุดเลย
โอ้
เขาเนาะ
เขาดีเขาเอ้ย
เจ๊ตุ่มบอกเพิ่นแหน่
จ้า
บอกยกมือบอกเพิ่นแหน่มันเขาว่าซั่น
บอกอยู่ เขาเด้อเด้อให้เพิ่นได้เด้อเด้อผู้ผู้ผู้คนเด้อสาธุ
อืม
อืม
ท่านได้ไปจุดบอกเพิ่นครับ
แม่น
ย้ำย้ำตัวเลขอีกสักรอบนะครับ
นี่ใจเด้อ คักคือหยังเด้อ
แต่คือหยังเอ้าบาดนี้ถามแหน่
หนึ่งห้าบ่เจ๊ตุ้มหนึ่งห้าบ่ครับ
จ้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งคือกัน
บัดยามเลี้ยงเพิ่นนี่มันเอาหยังมาเลี้ยงเจ๊ตุ่มส่วนมากเขาเจ้าเอาหยังมาเลี้ยงกัน
อืม
เจ้าก็สบายใจน่ะ
เอาให้ใจโต
อืมเออเราหายใจสูบบ่บ่เอาหมูนะ
ฮะบ่เอาหมู
เราหายใจสูบบ่เอาของมันก็เอานมบอกนมหวานเพิ่นวางซั่นตัว
หัวหมูบ่เอา อ๋อ
นี่นี่ ขนมบอกนักไม้พะนานล่ะอยู่นี่
เจ๊ตุ่มเห็นรถมาถมดินหลายคือแหวนแท้เลยเขามาบ่นี่
มันมาเล่นน้ำเพิ่น
อืม
เล่นน้ำเล่นที่อ้ายชายเพิ่นมาต้มจีกับของตัวเพิ่น
ไงแน่ละไงเด้อมื้อนี้
อืม
บรรยากาศ
โอ้โหบ่ต้องอืม
เป็นจังไดเจ๊ตุ่มอันภูมิเพิ่นสิดีใจบ่เฮามาเฮ็ดแล้วไป
โอ๊ย เอามีเส้นอยู่เด้แต่ว่าตัวหน้าบ่บ่มีหยังแต่อยู่นี่คักแท้นี่
ขออภัยเสียงดังนะครับเนาะ เออ
โอ้ย มันมาอยู่กลางให้เพิ่นนี่มีเส้นเด้นี่ ที่แรกว่าโกงไม้โกงไม้มันเดียวบ่ทันได้เข้ามานะหมู่บ้านนี่
อ่า
เข้ามานี่โอ้ เอาตัวนี่ล่ะหม้องเก่าตัวนี้จะมาใหม่เขาเด้อ
เอ้า
มอง
เคยมา
เออ
มองขังเลยมันปะ
มาหางัวหาควายมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ล่ะ
โอ้มองขังเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม จ้าภูมิฐานดีเพิ่น
อื
เออแต่ภูมิดีต่างหากมัน
ม อ๋อ
แต่ว่าเฮ็ดถือนี่ลุงนี่จะเฮ็ดผิดนี่โอ้ เออนี่แหละ
ถ้าเกิดถ้าเกิดทำถูกนี่คือรวยเลย
จ้าแม่นคือว่าประมาณนี้
อ๋อ ก็กำลังถมที่นะครับผม
ผู้ทานที่
เอฟ ซีครับขออภัยในความไม่สะดวกเนาะ
จ้ะ
เสียงดังครับเสียงดัง
ที่ทางนั่งมาที่เจ้าสิ่งนี่แหละลงนี่
ว่า แสดงว่าคนแถวนี้นี่รู้เกียรติศัพท์ที่นี่เลย
โอ้ยเราหูกันหมด
อ๋อไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย
แม่น อืม สมัยนี้อยู่ว่าเป็นป่าคือไม่หมองนี่งัวเสียนี่ต้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเป็นหมู่กันตรงนี้ยังไม่เลย
โอ
บ่กล้าเข้ามาเลยเอาว่าเสียอยู่นี่เลยเห็นบ่
้ เออ
ออกไปแล้วคนบ้านี่ในป่านเมืองลับแลดินี่
เออ
เนี่ย
เมืองลับแลเลยบ่เนี่ย
ป่านเมืองลับแลบ่เด้อสมัยตะกี้งัวควายเสียต้องเอิ้นหมู่เอิ้นพวกไปนำกันไปมาผู้เดียวเรียบร้อยมาหาน้ำหมอกน้ำใหม่
บ่มีไผกล้ามานำ
บ่เลยเมืองลับแลค่ะเนาะบังอย่างคักเลยล่ะ
อืม เมืองลับแลครับ
ป๊าด คืออัน เป็นบ้านเกิดเจตุ้ม
แม่น
เจตุ้มเห็นต่างตามันบ่เหมือนนี้เลย
เราบางคนว่านมาแต่ดูข้างหน้าเอาผมมาเอา
<laughs> เออ ผู้ใดเฮ็ดอี
เออ
ดีแต่ว่าหั่นซั่นว่ากับลูกสาวอยู่
หยังวะติ
เออ
เออ
ป้า แม่
คือแปลนแท้วะติ
เออ แม่บัวคือได้ที่นี่แท้
ที่ขังแท้
ที่แข็งแท้วะติ
จ้า นั่นตัวร่องตัวใหญ่หั่น
แต่ข่อยก็บ่รู้เด้
ไหนตัวลัง
นั่น
เจ
เออ
นั่น
หึ
คนเนี่ย
ฮะ
ฮะพ่นทั้งหลังนี่บ่
เออจะไป
ลองแบบใดเว้าให้ฟังแหน่
จะไปต่อยได้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนั้นหลายองค์ความ
โอ้ อืม
หลายจน
ไหนไหนเอา
มันเป็นอย่างเดียวนี่อยู่สิ่งกัน
อืมเอาลงก่อน อืมมา
นี่ตัวหนึ่งอย่า
อืมไหนตรงไหนตรงไหน
อย่าต่อยเด้อต้นไม้ต้น
โอ
อย่านะ
้
เป็นจังไดอยู่ไสอยู่ไส
เจ๊ตุ้มรู้เกียรติศัพท์เลยวะ
อืม สองต้นแค่เลยล่ะ ที่เรียกว่าอยู่ข้างหน้าบ่แม่นเบิ่งแล้วบ่แม่นโอ้คนจริง
อืม
เอามาพี่โหหั่นดอกม้างออกก็เห็นคักนี่ตัวหนึงอืมตัวนี้ตัวนี้ตัวร่องตัวนี้หลาย
ของแท้เลยบ่ โอ
หลาย
มีตัวรอง
้
องค์
ตัวแท้
หลายองค์จริงอยู่
อืม
ของแท้เด้น่ะ
ของแท้เลยบ่เจ๊ตุ้ม
โอ้บ่ต้องห่วง
คือเขามาฝังกันอยู่ตรงนี้เลย
อืม
ก็คือสมัยก่อนมาเลี้ยงงัวนี่คือเห็นจะๆเลย
เนี่ย จ้า
งัวควายนี่หายหมด
ว้ายหายเสียหมดนี่เสียนี่
ว่า
ผู้ใดขึ้นมานี่สินอนเว้นฟังวิทยุท่านี่นี่ เรียบร้อยรถเล่นยางน้ำหารถนะ
โอ
เป็นจังไดก่อ้น
เอามานี่นี่ปันเมียงนับเนี่ยตั้งแต่บังพุ่นเด้อ
โอ้ปานเมืองลับแลเลย
บังแต่โอ้เจ้าสวยฟ้าเขาคงกันหมดเจ้านี่นี่มีแต่พี่น้องกันหมดแหละ
ว่า
แต่ข่อยบ่ฮู้
ว้ายพวกปลาลอยนี่พี่น้องเฮาหมดนี่อีเจ้าเอ้ยเจ้าฮู้ว้ายเจ้าฮู้ประวัติสิจ้ะ
เขาฮู้เกียรติศัพท์
เอาโชว์ตัวเลขหน่อย
เมืองหยังก็เมืองลับแล
เมืองลับแลเลยเหรอ
อ
อื
บัง
ื ม
ม
โอ้ซื้อรถ
อืมเมืองลับแลเนาะเจ๊ตุ้มเนาะ
จ้าไม่เห็นก็ได้
อืม
แต่ว่ามันจะมาคนเดียวต้องมาหลายๆง้อเสียคุยเสียเดี๋ยวมาเป็นกลุ่ม
อืม มาคนเดียวไม่กล้ามา
คือตอนก็ ไว้ หลงหมดแล้ว บังมันบังไหมเฮ็ดให้วนไหม
โอ้ โอ้
เฮ็ดให้วนคือยังอยู่ด่วนก็ดีอยู่บ้านน่ะ
อื
เฮ็ดให้วนเด้
ม
เพิ่นบ่เห็น
ครับ
เพิ่นเห็นเฮาแต่เฮาบ่เห็นเพิ่น
อืมเป็นเมืองหยังก็
อืม
คือเมืองลับแล
เขาเอิ้นเมืองลับแล
จ้า
ห่วยสิบ่ติดป้ายไว้ว่าเมืองลับแลซะบ่
สมัยตะกี้ ยายว่า
<laughs>
ยายไม่ใช่เฒ่าอั่น สิเลี้ยงมาเจ้า
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊ตุ้มนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับผม มีนานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม งวดก่อนเจ๊ตุ้มก็ได้ เก้าห้า นะครับผมถูก เจ็ดหมื่น นะครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้มารอลุ้นรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับผมแนวทางต่องวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ